ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทีเคารพรักสู้ขู่สุคนนะคะพี่น้อง บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยเพิ่นว่า ผู้ใดมาไล่บ้านข่อยอยู่รังสิตปังทุกราย เป็นคำยืนยันจากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้จังทีแอดเดนำเรียนไปแล้วว่า งานเข้ารัวๆหลายแบรนด์มาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำซอสปรุงรสก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอื่นๆนะคะพี่น้อง ล่าสุด หก ชั่วโมงที่ผ่านมาสบายดีแซบโพสต์บอกว่าของแท้ ของแท้นะคะแขวนโพสต์ของอ่าผู้ประกอบการท่านหนึ่งชื่อคุณณัฐิยาบอกว่าดีใจมากๆ วันนี้ขายซอสก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งล้านบาท เราสองคนต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆนะคะ ใครได้ลองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แฮชแท็กน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งครูเบียร์ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง แฮชแท็ก โปรต้าครูเบียร์ แฮชแท็กครูเบียร์ค่ะพี่น้อง โอ้โห ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าหนึ่งทุ่มตรงพบกันที่บ้านรังสิตนะคะพี่น้องก็คือเพิ่นได้ live stream เกี่ยวกับน้ำซอสปรุงรสของครูเบียร์ ที่นี่ล้านแตกค่ะพี่น้องอุ้ยไม่ธรรมดานะคะครูเบียร์กับสามีก็ดีใจมากออกมาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพี่น้องขอคอมเมนต์ดังนี้ค่ะพี่น้อง วันหนึ่งหนึ่งหาเงินได้เป็นล้านล้านเพิ่นกะรวยตัวเนาะเลิศเลิศเลิศแพมเพิร์สอยากขายของดีมาจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปขายสิ เนี่ยของจริงนะเขาต้องให้คนอื่นอวยไหมคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ แล้วก็ไม่อวยตัวเองด้วย เลิศมากขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สำหรับเพจของสบายดีแซบแล้วก็ทางฝากฟังของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในนามทิติวุฒิวารุณก็ได้โพสต์เมื่อ เก้า ชั่วโมงนะคะพี่น้องบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆปิดยอดให้ลูกค้าแบ๊วๆครับ จ้างแล้วคุ้มค่านะคะ ไม่จกตานะพี่น้อง ปิดยอดของอ่าน้ำซอสครูเบียร์อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท โอ้โห พี่น้องบ่ธรรมดา ปลื้มปริ่มกันไปตามๆกันนะคะพี่น้องขามาเบิงอ่าคอมเมนต์จักหน่อย รอเจอกับพิษโลกนะคะ ท่านนี้บอกว่าก็คือมีผู้จ้างต่อสุดยอดมากปังมากป๊าดให้จ้างแน่บอสนะคะพี่น้องปังมากๆเลยปังที่สุดนะคะพี่น้อง ปังปุริเย่ท่านนี้ก็บอกว่าคนเก่งของแท้ เอฟ ซี ยอดปังมากๆนะคะพี่น้อง ปังมากค่ะ อยู่กับไลฟ์บอสตลอดค่ะ ได้ช่วยอุดหนุนแบบแบ๊วๆค่ะนะคะพี่น้อง อุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่าปังสุดๆ เก่งมากๆค่ะนะคะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะบอสทำงานอย่างหนัก และก็ปังมากนะคะพี่น้อง ปังมากๆ มีแต่คำแบบว่าปังมากๆ ปังปุริเย่ตลอดนะคะพี่น้อง คนดูสองหมื่นกว่ายอดแตกแตนมากสุดยอดเลยค่ะบอสนะคะ เก่งมากๆ ปังมากๆครับ แบบนี้ เจ้าภาพเป็นไงคะ ดีใจสุดๆค่ะ สั่งเหมือนกันค่ะน้ำซอสนะคนหล่อคนเก่งคนดี สนุกมากปังมากเมื่อคืนนี้ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ท่านนี้บอกว่ากดสั่งตั้งสองแบรนด์เลยค่ะ เก่งมากค่ะ คนดู อ่ายี่สิบจุดเก้า เค สองหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะคะพี่น้อง โอ้ คนเบิงหลายอีหลีค่ะพี่น้อง นอกจากคนเบิงหลายแล้วยอดยังแตกล้านอีกค่ะพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของแบรนด์ ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อินฟลูเอนเซอร์คุณภาพนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ แอสเไปเบิ่งบางช่วงบางตอนเป็นคลิปสั้นๆ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกี่ยวกับการมาไลฟ์สดบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้คือที่ไหนไปฟังดูค่ะพี่น้อง ฟังแล้วแอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เลยว่าใครมาไลฟ์บ้านเลขที่เจ็ดแปดทับสี่นะ ที่รังสิตนะขายดีทุกแบรนด์บ้านนี้คือบ้านเปิดทรัพย์รับทรัพย์จริง ๆ ยิ่งต้นไม้ต้นนี้ใครมาไลฟ์นะ บอกเลยว่า ร้านแตกทุกแบรนด์เนี่ยต้นไม้ต้นนี้บอกเลยนี่ บ้านยังเข้าอยู่ไม่ได้นะครับ ผมเอาไว้ไลฟ์สดอย่างเดียวบ้านหลังเนี้ย ยังไม่มี built-in ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็คือไลฟ์สดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจ้างงานไลฟ์นะครับ ผมชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผมต้นไม้ต้นนี้คือบอกเลย ดึงดูดทรัพย์มากบ้านยังไม่มีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ไลฟ์เสร็จต้องกลับไปนอนที่บ้านเช่าเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเป็นเอาไว้รับไลฟ์สดเฉยๆนะครับผมใครสนใจบอกเลยบ้านหลังนี้ปังมากปิดยอดเลือดอืม